อนุบาลเด้อพี่น้องเด้อ โรงเรียนสี่โรงเรียนโรงเรียนนี่สาวแตเคยเรียนเด้ออยู่นี่เด้อ เมื่อก่อนเป็นป สี่ ป ห้า ป หกอยู่นี่บัดนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นอนุบาลเลยเด้อมาเบิ่งกันนะ มาเบิ่งโรงเรียนบ้าน แต่ก่อนห้องนี้เป็นห้องป ห้าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนสาวแตเรียนเนาะ เออเด็กน้อยนักเรียนกินข้าวเที่ยงบ่ โอ้ยเฮ็ดเวียกให้แหละส่งเบิ่งเด็กน้อยป ห้าแล้วก็มาห้องป สี่พี่น้องเอ้ยสาวแตเรียนน่ะ แต่นี่ละห้องป สี่ เด็กน้อยออกแล้วบ่ล่ะเด็กน้อยมาลิ้นบ่ล่ะนี่ โอ้มาเบิ่งเด็กน้อยนักเรียน เออ เอ้ยเขียนหนังสือเป็นอยู่บ่น่ะฮะ เบลเป็นอยู่บ่หนังสือฮะเบล อืม แม่นความเจ้าแหละหนาว ลิ้นอยู่นี่แหละดีแล้วอย่าออกไปมันหนาว เออ อือบ่หนาวบ่บักอ้ายนี่ฮะหรือใส่เสื้อแขนสั้น เออใส่เสื้อแขนสั้นบัดนี้ อืม อืม ถือข้าวมากินน้ำบ่อ้ายที่ได้ข้าวแต่คือข้าวกับหยัง ฮะแม่จะเฮ็ดเสือมาให้กิน โอ้ อิ่มแล้วบ่จังเก็บอิ่มละอืม อิ่มแล้วเนาะ แม่จะเฮ็ดหยังมาให้กิน เออไปพูดฟังพูดแล้วบ่ น้องใหญ่ว่าซั่น เบลคือบ่ใส่ถุงเท้าอ่ะ
ถอดออกตั้งแต่มา
ใส่ไหมล่ะมันหนาวอะอย่าไปอมขี้เดียด
เบลอย่าอมเบล
อย่าอม สบายดีเนาะฮะ สบายดีเนาะ สบายดีแน่ สบายดีเนาะไอ้สบายดีว่าเนาะ แต่ก่อนอันนี้ปสามเลยพี่น้อง ห้องนี้ปสามปสี่ปห้าอันนี้ไปบัดนี้สเตขึ้นมาถ่าย โรงเรียนเนาะความทรงจำของเราตอนยังเด็กน้อย อืม โรงเรียนอนุบาลเด้อบัดนี้เขาเปลี่ยนเป็นอนุบาล ปสี่ปห้าบ้านเหนือแล้วก็บัดนี้ก็จะเป็นมเขาก็อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สวยงาม
เออบริจาคเนี่ยเด้อเสื้อผ้าเด้อ
แดดก็บ่มีเนาะเด็กน้อยมันก็หนาวมันก็เลย เออแดดก็บ่มีเนาะ มีคุณครูเด้อพี่น้องเด้อคุณครูเด็กน้อยนี่ ครูอนุบาล สำบายดีให้แน่กว่าเด็กน้อยนี่ ยกมือไหว้ซะ
สบายดี
เออ เก่งหลาย อ่าน
สบายดี
เออ โรงเรียนปอเด้เจ้าปออนุบาลบ่
เข้าปสองเข้าปสองเข้าปสอง
บ่ โอ้ โอ้ปสี่ผู้โอ้เก่งอีละเก่งอีละเก่งปสี่อันนี้เด้ อันนี้ปอยังอันนี้ฮะ อันนังอนุบาลบ่ ฮะ บุญจันทร์บ่อันนี้บุญจันทร์บ่ท้าบุญจันทร์บ่ ท้าบุญจันทร์ช่วยออกไปทางเด้อลูกเด้อรถเด้อ อืมนางเบลสิไปเสยเข้าห้องสิไปเสย เข้าห้องเฮียนยังบ่ให้เมื่อ
เบลมันเตนี่
หืม
มันเตนี่เบล เป็นตัวนี้เบล
ไปไปมาเด้อ
เข้าห้องได้บุญจันทร์เอ้ยหนาวไปไหมเข้าห้องไหม อุ้ยลูกขลังลูกเข่งพี่น้องเอ้ยอะนะ ครูพาเข้าห้องนะมันหนาวลูกเข้าห้องครูบอกว่ามันหนาว ครูเพิ่นก็ดูแลดีอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเข้าห้องเลยเด้อบัดนี้เด็กน้อยหนาวเนาะโอ้ยลมสัตว์บูบูพี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่เด้อบัดนี้นี่แหละอนุบาลโรงเรียนบ้านสะเต